เป็นยังไงบ้างครับทั้ง2 EP นะครับ EP 1 และ EP 2 การปั้น แจกันลายไม้เทียม การปั้นแจกันลายไม้เทียม นะครับ ผมจะเน้นให้เป็นวัสดุรอบตัวหาได้ง่ายนะครับ สำหรับท่านที่เริ่มใหม่หรือต้องการที่จะเรียนรู้งานประเภทนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้กันได้เลยง่าย ๆนะครับ รถมา เดี๋ยวจะทำต่อ EP 3 EP 4 นะครับ เดี๋ยวดูเหตุการณ์ก่อน หรือจะทำ EP 5 ก็แล้วแต่เดี๋ยวผมดูเหตุการณ์แต่ละอย่างก่อนคือ ถ้ามีการคอมเมนต์ในลักษณะอื่นๆ ก็คือลักษณะที่ว่าอยากให้ทำอันนู้นอันนี้ให้ดูอะไรแบบนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง ครับ เดี๋ยวผมก็จะไล่ทำให้นะครับ ถ้ามีของมีวัตถุดิบอุปกรณ์ นะครับ ก็จะมาไล่ทำให้ ตอนนี้ท่านที่สนใจที่จะ เรียนรู้เกี่ยวกับการปั้นซีเมนต์ง่ายๆนะครับ อันเล็กๆนะครับ กระถาง ไม่ใหญ่มากเราสามารถที่จะได้สัมผัสไปก่อนนะครับ ส่วน ลองเข้าไปรับชมกันนะครับ ผมมันง่ายอ่ะจริงๆผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับ ท่านที่ผู้ที่ต้องการเรียนรู้เนี่ยคุณที่ทุกคนที่ต้องการที่จะเรียนรู้นะครับ มันเป็นเหมือนกับเบสิกมากๆเลยนะครับ มีแต่ปูนทรายน้ำนะครับ แล้วก็วิธีการขึ้นงานแบบง่าย ง่ายจริงๆนะครับ ก็ฝึกอย่างที่ผมทำให้ดูไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยพัฒนาขึ้นไปนะครับ เราก็พอเราชินนะครับ ชินกับสิ่งที่เราทำแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะพัฒนาขึ้นไปต่อเองนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเรียนรู้เรื่องอื่นๆนะครับ ให้คอมเมนต์เข้ามานะครับ ถ้ามีของมีวัตถุดิบ นะครับ ที่เข้ามาที่โรงงานนะครับ ก็จะทำให้ได้เลยนะครับ บางอย่างยังไม่มีวัตถุดิบก็เลยยังให้ทำให้ไม่ได้นะครับ ก็คือตาม หรือติดข้อสงสัยตรงไหนนะครับ หากติดข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยให้คอมเมนต์ถามมาทุกจุดนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับ รถเยอะ ให้คอมเมนต์นะครับ ให้คอมเมนต์มาเลยทุกจุดเลย หรืออธิบายไปแล้วถ้ายังไม่เข้าใจก็ให้คอมเมนต์ซ้ำมาอีกนะครับ ถ้าทำเป็นคลิปได้ผมก็จะทำเป็นคลิปให้นะครับ ถ้ามีคอมเมนต์ไหนที่ ไม่จำเป็นต้องใช้คลิปนะครับ อาจจะอธิบายด้วยการ พิมพ์ข้อความตอบกลับนะครับ แล้วพอจะเข้าใจได้อะไรแบบนี้ผมก็จะพิมพ์ข้อความตอบกลับไปเลยทันทีนะครับ ก็ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็ได้หมดนะครับ ถ้าผมไม่ได้อ่าน ถ้าไม่ได้อ่านก็ นะครับเวลาอันนี้รถจะมาเมื่อกี้เงียบสนิทตั้งนานนะครับ เป็นธรรมดานะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยผมมาแกะให้ดูของงาน EP ที่2นะครับ งาน EP ที่2ที่ผมทำไปลงคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะตอนแห้งแล้วเนี่ยแกะดูแต่สีเนี่ย สียังไม่ได้ทำนะครับ ก็เพื่อให้เรียนรู้การปั้นกันไปก่อนนะครับการขึ้นลายง่ายได้ไปฝึกมือกันก่อนนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการแกะกันแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับไม่ยากครับไม่ยากก็ผมเอามาลงให้ดูเพราะว่าในคลิป EP 2ผมไม่ได้มีการแกะให้ดู นี้ก็ทิ้งมาประมาณ1วัน1คืนนะครับพอดีเป๊ะนะครับพอเริ่มพูดรถมาเลยครับ <laughs> อันนี้ก็ทิ้งไปประมาณ1วัน1คืนไม่ประมาณแล้วครับทิ้งไปเลยคืนหนึ่งหลังจากปั้นเสร็จนะครับ งานก็แข็งเต็มที่แล้วนะครับ ก็การแกะไม่มีอะไรนะครับก็เอาดินน้ำมันออกนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับอย่าข้ามคลิปนะครับที่ผมพยายาม บอกอยู่ตลอดเวลานะครับท่านที่ดูคลิปการสอนปั้นของผมนะครับเพราะว่าผมจะใส่รายละเอียดทุกจุด นะครับ ก็พยายามอย่าข้ามคลิปนะครับเดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับ นี่นะครับก็คือง่ายๆเลยครับก็คือหาอะไรแทง รถมา หาอะไรแทงดินน้ำมันออกเท่านั้นเอง ใน EP แรกนะครับใน EP แรกก็คือ ใน เลยไอ้นี่เลยทีนี้ เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมเลย เดี๋ยวต้องหาที่สงบพูดนะครับเสียสมาธิเหมือนกันนะครับบางทีงานมาอีกแล้วพอเริ่มพูดนี่รถมาเลยนะครับ ไมค์ก็ตัดเสียงไม่ได้ นะครับตัดเสียงรอบนอกไม่ได้โหมาใหญ่เลยครับ <laughs> อ้าว เดี๋ยวรอแป๊บ ใน EP ที่1และ EP ที่2นะครับขั้นตอนการปั้นนะครับ จะแตกต่างกันนะครับใครชอบแบบไหนก็ เลือกเอานะครับเลือกเอาได้เลยเพราะว่า คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการปั้นลายไม้นะครับ จุดสำคัญของมันก็คือการขึ้นรูปทรงนะครับว่าเราจะเอารูปทรงแบบไหนนะครับ ใน EP ที่1นะครับผมได้ทำการแกะ จุกด้านหลังนะครับที่เป็นรูปล่อยน้ำนะครับ โดยที่งานยังไม่แห้งนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่าปั้นมาแล้วงานอาจจะเสียหายได้เพราะงานยังไม่แห้งสนิทดีนะครับควรจะทิ้งไว้แบบ EP ที่2นะครับแล้วก็มาแกะอีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีใหม่ๆให้นะครับ จะได้ ถนัดดูว่าถนัดทางไหนนะครับคืออยากให้ สัมผัสได้จับกันก่อนนะครับส่วนเรื่องสูตรปูนอะไรผมก็จะมีคร่าวๆบอกไปให้แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่า เราเพิ่งฝึกทำนะครับ เราเพิ่งฝึกหัดทำนะครับสำคัญที่สุดคือได้จับงานได้เรียนรู้ก่อนนะครับ ได้รู้จักมันก่อนนะครับว่าการปั้นการนวดการผสมเหลวการผสมแข็งการผสมนิ่มนะครับการใช้วัตถุดิบอุปกรณ์นะครับให้ชินกับมันก่อนนะครับแล้วค่อยพัฒนาต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าชอบนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับเผื่อทำคลิปอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับจะได้แจ้งเตือนที่ท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ